ไวกิ้ง บุกยุโรป ศึกนักรบทะเลผู้พลิกประวัติศาสตร์ ในวันที่เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นทุกเช้า ไม่มีใครคาดคิดว่าความตายกำลังแล่นมาจากขอบทะเลเหนือ พวกเขาไม่ได้มาพร้อมคัมภีร์ แต่ถือขวานและไฟ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนความเชื่อ แต่เพื่อเผาทิ้งให้หมด นี่คือเรื่องราวของไวกิ้งนักรบแห่งทะเลเหนือผู้เปลี่ยนโฉมยุโรปไปตลอดกาล พวกเขาคือใคร และทำไมถึงลุกขึ้น ชาวไวกิ้งไม่ได้มีอาณาจักรเดียว แต่ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ จากนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์ก ระบบปกครองเป็นแบบขุนศึกแต่ละพื้นที่มีอำนาจของตนเอง สภาพภูมิประเทศ ที่ดินน้อย ฤดูปลูกสั้น สภาพอากาศโหดร้าย ทำให้เกิด แรงผลัก ทำให้ผู้ชายจำนวนมากออกทะเล ความจนและความหิวโหยผลักคนให้เป็นโจร แต่ความกล้าทำให้พวกเขาเป็นไวกิ้ง จุดเริ่มต้นของสงคราม อารามลินดิสฟาร์นเป็นศูนย์กลางคริสตศาสนาในเกาะอังกฤษ ไม่มีป้อม ไม่มีทหาร เพราะมองว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันที่ แปด มิถุนาปี เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เรือไวกิ้งโผล่จากหมอก พระสงฆ์บางคนถูกจับเป็นทาส บางคนถูกตัดหัวบนแท่นบูชา มันไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา แต่มันคือการทำลายโลกทัศน์ของคริสตชนโดยสิ้นเชิง การรบที่สำคัญ Battle of York กองทัพไวกิ้งที่เรียกว่า The Great Heathen Army บุกยอร์ก นำโดยพี่น้องฮาฟแดนและไอวาร์ เดอะโบเลส กองกำลังอังกฤษจากนอร์ทัมเบรียพยายามยึดเมืองคืน แต่ถูกซุ่มโจมตีและทำลายล้าง ไวกิ้งใช้แท็กติกซ่อนทัพในตรอกเมืองเก่า ล่อให้กองทัพศัตรูเข้ามาแล้วปิดล้อม ชัยชนะนี้ทำให้พวกเขายึดยอร์กได้ และกลายเป็นเมืองหลวงของไวกิ้งในอังกฤษในเวลานั้น Battle of Edington กษัตริย์อัลเฟรด the Great แห่งเวสเซ็กซ์ปะทะกับกัธรัม ผู้นำไวกิ้ง อัลเฟรดใช้กลยุทธ์การซุ่มโจมตี และการรบแบบกองโจรซุ่มโจมตี เพื่อเอาชนะกองกำลังศัตรูที่เหนือกว่า และพิชิตชัยชนะอย่างเด็ดขาด กัธรัมยอมรับศาสนาคริสต์และทำสนธิสัญญาแบ่งพื้นที่เดนลอว์ นี่คือจุดพลิกผันที่ทำให้อังกฤษไม่กลายเป็นดินแดนของชาวนอร์สโดยสิ้นเชิง ไวกิ้งบุกปารีส ผู้นำไวกิ้ง แร็กนาลอตบร็อกนำเรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำผ่านแม่น้ำแซน บุกถึงปารีส จักรพรรดิชาร์ลส์เดอะบอลด์ส่งกองทัพต้าน แต่ถูกตีแตก เพราะปารีสไม่มีป้อมปราการพอรับมือ ถูกล้อมและปิดเส้นทาง ชาร์ลส์ต้องยอมจ่ายค่าไถ่ เจ็ดพัน ปอนด์ทอง เพื่อให้แร็กนาถอนทัพ แต่ผลที่ตามมาคือ ไวกิ้งรู้ว่าทองหาได้ง่ายกว่าการทำสงคราม และพวกเขาก็กลับมาอีก การขยายตัวสู่ยุโรปตะวันออก รัสเซียและเคียวันรัส ไวกิ้งสวีเดนล่องแม่น้ำโวกาและดรนีเซเปอร์ สร้างศูนย์กลางการค้าชื่อนอฟโกรอดและเคียฟ ผู้นำเช่น รูริก และโอเล็ก the Prophet สร้างรัฐแบบรวมศูนย์ มีระบบเก็บส่วยและภาษี แม้จะเป็นนักรบ ไวกิ้งรู้จักบริหาร พวกเขาจัดเก็บภาษี สร้างเครือข่ายค้าและสถาปนารัฐใหม่ ไวกิ้งในจักรวรรดิไบแซนไทน์นักรบไวกิ้งจากสวีเดน รับจ้างในกองทัพของจักรพรรดิแห่งไบแซนไทน์ตั้งหน่วย Varangian Guards หน่วยพิทักษ์วังที่ซื่อสัตย์ที่สุดของจักรวรรดิ มีบันทึกว่าพวกเขาร่วมรบในสงครามกับพวกอาหรับ อาร์เมเนีย และสลาฟจากโจรทะเล กลายเป็นราชองครักษ์ผู้ภักดีของคอนสแตนติโนเปิล นี่คือการเปลี่ยนบทบาทอย่างสมบูรณ์ของไวกิ้ง จุดจบของยุคไวกิ้ง Battle of Stamford Bridge กษัตริย์ฮารัลด์ฮาร์ดราดาแห่งนอร์เวย์ร่วมกับทอสติก บุกอังกฤษ แต่กองทัพอังกฤษของคิงแฮโรลด์กอดวินสันเคลื่อนทัพฉับพลัน ไวกิ้งที่ไร้เกราะเพราะไม่ทันตั้งตัวเสียเปรียบทั้งจำนวนคนและพื้นที่รบ ฮารัลด์ถูกยิงด้วยลูกธนูเข้าคอ สิ้นพระชนม์ในสมรภูมิ นี่คือการรบสุดท้ายของไวกิ้งอย่างแท้จริง มรดกของไวกิ้ง ภาษาอังกฤษมีคำมาจากไวกิ้ง เช่น sky knife window โครงสร้างเมือง ยุทธศาสตร์ทหาร ระบบการค้าได้อิทธิพลจากไวกิ้งมาก ไวกิ้งผสมกับชาวยุโรปกลายเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ เช่นราชวงศ์นอร์มังดี พวกเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อเผา แต่ยังสร้างโลกยุโรปในศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยืนอยู่บนมรดกของนักรบทะเลจากแดนเหนืออย่างแท้จริง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ